เออเชนี่กดตี
ผมจะเล่นฟลอเรนติโน่ครับห้ามแย่งนะผมจะเล่นฟลอเรนติโน่นะห้ามแย่งนะห้ามแย่งนะ
เฮ้ยมึงด้วยเฮ้ย เฮ้ยมึงดู ดูรูปโปรไฟล์มันดิ เว้ยออกคีอ่ะ
ไอ้หวาโดนจริงด้วยโอ้
ไปเข้าโดจิตหาพ่อมึงกับกิวเข้ามาก่อน เฮ้ยมึงไปเอาเลขของไอ้ลิกเตอร์มาใส่ไม่ได้ด้วย
Nope.
เฮ้ยมึงดูดูไม่น่าดึงดิ ซาวเวิร์โฮนมันโกจริงๆ
ยังมีเสน่ห์แก้คำบอกคำชื่อว่าได้เสียไปทุกสิ่ง
เฮ้ยเฮีย
Nope.
เอาไอ้เฮียตีเดิม
ตีเดิม
โอ้ไอ้เหี้ยโอลิควิดไอ้สัตว์
Come on, kill me, I'm here!
เอา ซ่อ ซ่อ
Hello, motherfucker.
เฮ้ยมึงอย่ามายืนข้างกูไอ้เหี้ยกูจะตาย เฮ้ยกูจะตาย
เอาบอลตะกิ้วมา มันตะกิ้วมาบอลตะกิ้วมา
เฮ้ย
What the fuck? What the fuck is this?